สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ พบกันวันนี้รอบของที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันหยุดสงกรานต์วันที่สามแล้วเนาะ นะครับ หลายๆคนก็มี ฉลองความสุข อยู่กับครอบครัวนะครับ หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่ก็ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจทุกคนเนาะ ยังไงก็อย่าลืม ดูแลตัวเองนะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่เนาะ มาก่อนจะพบแนวทางของวันที่ สิบห้า มาสรุปแนวทางรอบเมื่อวานฮะ วันอังคารอ่ะโทษทีครับ วันพฤหัสใครเห็นใครปังบ้างครับ ฮานอยเฉพาะกิจบนมา ห้าเก้าเก้า ครับ ล่างมา หนึ่งเจ็ด แม่อย่างเงี้ยฮะ บอกแล้วว่าในคลิปบอกไว้นะว่า สิบเอ็ด กับ เก้าเก้า เนี่ยยังไงก็ตัวไหนตัวหนึ่งมาเนาะ แต่กำหนดรอบไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ก็เฮงก็ปังไปสำหรับ เก้าเก้า ขาเบิ้ลนะครับไปดูใครเฮงบ้าง เด่นเก้ามานะครับเด่นเก้ามาเนาะ ก็ยินดีด้วยกับ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งเจ็ด ก็มาตัวตรงนะครับ พิเศษ เอ่อ เพราะกิจก็บนล่างครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา เจ็ดสามหก ล่างมา สามสอง อันนี้ก็หลุดเลยนะครับ แม่ สามมารัวๆเลยยังไงก็ขออภัยนะครับ ผิดพลาดก็ขออภัยเนาะ ให้ สองห้า กับ สามห้า มา สามสอง นะ พิเศษก็หลุดไปนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกติครับ ที่ปกติแล้วเนาะ บนมา เจ็ดหกสี่ ครับ ล่างมา หกสอง นะ หก มารัวๆอีกละ อ่ะ ยังไงก็ หกสองสองหก นะครับ มาตัวกลับนะครับ สองหก มาตัวกลับ เด่นสองก็ มานะครับ ทำงานอยู่เนาะ ก็แสดงความยินดีทั้งสายรูดและสายเจาะเนาะ ถัดมา เป็น ฮานอย วี ไอ พี ครับ ปิดท้าย บน แปดหนึ่งสาม ครับ ล่าง เก้าสาม แม่ หนึ่งก็มาอยู่เนาะ สายรูดนะครับ สังเกตนะครับ นอกตารางนี่มาดีมากเลยนะ หกสาม ก็มา หกสอง ก็มาเนาะ สามเก้า ก็มา แม่แอดไม่ได้ เอ็ดใจเลยเนาะ ไปเน้นห้ารัวๆเลยเนาะ อ้าว เก้าสามสามเก้า มาตัวกลับนะครับ ก็เห็นกับปังไปปิดท้ายนะครับ วี ไอ พี ยังไงก็ แสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ ยังไงก็ลองลุ้นกันต่อนะครับ มาดูแนวทางนะครับของวันที่ สิบห้า กันนะฮะ วันศุกร์ที่ สิบห้า นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ลองดูนะครับ มีหวย หลายๆรอบให้เล่นอยู่เนาะ แล้วก็หุ้นต่างๆก็ลองดูครับว่าจะเฮงจะปังไหมนะครับ วันนี้มีลาวนะครับถ้าเกิดลาวมาให้ใช้ ให้ใช้ของวันพุธนะ ลองดูนะครับ ลาวให้ใช้ของวันพุธเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปนะฮะ ที่คำนวณวันพุธไว้เนาะให้ใช้ดูตัวนั้นแหละฮะถ้าเกิดวันนี้ดาวมานะ เช่นเคยครับในทางคำนวณสูตรวางให้วินได้สองตัวสามตัวเลขเบิ้ลวันนี้ตัดไม่ได้น้อยไม่ลงนะครับ แต่ก็ยังชอบสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดอยู่นะครับ เลข เด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับ ส่วนเบิ้ลห้าห้าก็อยู่นี่นะ แต่ถ้าใครชอบห้าห้าสองสองเนี่ยอยู่นี่นะครับ ก็คิดว่านะครับคิดว่านะ คิดว่าละมีเจ็ดเจ็ดกับห้าห้าสองสองนี่แหละ สี่สี่นี่ลองไปเลยเนาะ เด่นรอบก็วางให้จับบินได้สองตัวสามตัวนะเด่นรอบตรงก็ลองฟันดูนะครับส่วนตัวที่ชื่นชอบตัวอะไรที่ติ๊กให้เน้นให้ก็ติ๊กให้หมดละลองดูครับ เห็นต่างชอบต่างชอบตัวไหนหยิบได้จับได้เพราะเราเจาะแม่นอยู่แล้วนะฮะเพราะเราเจาะแม่นทุกวันอยู่แล้วนะฮะ ปีกว่าแล้วนะฮะหนึ่งปีกว่าๆแล้วเราไม่เคยพลาดแม้แต่รอบเดียวเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ หวยมีทั้งหมดสี่รอบนะครับ แต่ที่เราทำสูตรเจาะออกมาทั้งหมดสี่แถวนี้ เราไม่ได้ทำแค่หวยสี่รอบนะครับเราทำสำหรับหุ้นรอบเช้านะครับตั้งเช้าจนบ่ายนี่คืออีห้างเสงจีนแต้วนี่อีห้างเสงนะครับจีนแม้แต่ไต้หวันเกาหลีนะครับเราคำนวณไว้นะครับเราแต่เราไม่ไม่ได้ไปวางเป็นรอบๆนะเราเอามารวมไว้ทั้งสองสูตรนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะจังนะแทงตัวไหนดี เราไม่ได้เน้นแค่สี่รอบนะครับเรามีรอบอื่นๆด้วยนะฮะก็ที่บอกว่า แต่เฉพาะสี่น้อยก็คือเราเจาะเน้นสี่น้อยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราให้มันมีหวยรอบอื่นๆอีกเนาะจับไปเล่นได้เลยนะครับก็เข้าใจตรงกันนะ ถ้าให้แค่รอบเฉพาะกิจสี่ตัวอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ ทำได้เหมือนกันเหมือนเจ้าอื่นก็ทำเนาะแต่ถามว่า เหมือนเจ้าอื่นทำเนี่ยเข้าไม่เข้าก็ ก็ไม่รู้แต่ให้ไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ย มัดรวมให้เลยเนี่ยสี่แถวเนี่ยมันก็เท่าๆกันกับที่เขาให้นะครับมันตกก็ตกแถวละสี่หางก็จบนะฮะ เข้าใจตรงกันนะอ้าวเฮงๆปังๆลองดูครับใช้ดุลพินิจดูครับ เพื่อจะเฮงจะปังกันในวันนี้เนาะอ้าวยังไงถ้าแอดไม่ได้ไปไหนจะพาแทงนะครับในกลุ่ม บี พี เราอ่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะสุขสันต์วันสงกรานต์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ก็ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีครับ